อ่ะแล้วรถมีใบมี
เขาก็บอกว่ามีเลขจะถามหลายรอบจัง
ถ่ายรูปไปร้องเรียนได้ ไม่มีกลวยไม่มีดัก
เขามาตั้งตรงนี้นานยังอ่ะ
มา
ฮะเบน
มา
เหมือนของจะขึ้น
ร้องเรียนได้กลัวอะไร
เจ้าก็ถ่ายทะเบียนรถเอาไว้จะชัด
เออเขาก็ทำเป็นถ่ายทะเบียนเรานั่นแหละถ่ายทำเป็นถ่ายหนูอะว่าหนูไปถ่ายรูปเขาอะไรเงี้ย
นั่นแหละนั่นแหละควรไป
ที่ไหนถ่ายกูถ่าย
อืม เหมือนของจะขึ้น
วันนั้นเห็นจ่อแม่งอย่างเงี้ยบนสิ่งตำรวจถ่ายรูปอะ
จ่อก็จ่อดิ
อืม
แล้วยิ่งเขาพูดมึงกูกับเราได้เราก็พูดมึงกูกับเขาได้ เพราะว่าสิทธิเท่ากัน
เออแล้วก็ดูคลิปไอ้เบนเถียงกับเขาเหมือนว่ามันพูดแบบว่ามึง
เจมส์โทรหาพ่อมาหาแม่มึงเด็
เนาะแล้วมันตั้งการดักด่านหน้าบ้านได้เหรอวะ
ได้
ไม่ได้จะมาเรียกนี้ได้เหรอ
เออเนาะพูดถึงอะหน้าบ้านหนูหนูถ่ายอะไรก็ได้ค่ะพี่ ค่ะ
ทำไม่ถูกก็ต้องถ่ายดิ
อืม ชื่ออะไรนะ เพื่อนชื่ออะไร
เจมส์
เจมส์มาโทรหาพ่อหาแม่มันยัง
เจมส์โทรหาพ่อหาแม่มึงก่อนเด็
เจมส์โทรหาพ่อหาแม่ยัง โทรหาผู้ปกครองก่อน ผู้ยงผู้ใหญ่บ้านนะโทรหาก่อน มีโทรหาพ่อหาแม่ก่อน
ใครมาเคลียร์ได้
พ่อแม่อยู่บ้านได้เขามาเคลียร์ให้
อยู่แต่ยายยายใช่ขี่รถไปรับมาเวฟอะข้อหาอะไร
ไม่รู้
ฮะ
ผมก็ไม่รู้เขาเรียกจอดแล้วก็เขียนใบ
ไปถามข้อหา
ไปถามก่อนข้อหาอะไร เบนเบนเป็นไปเป็นเพื่อนไปเป็นเพื่อนกันไป ไปเป็นเพื่อนกันถามพี่เขา
โอ้ยไปก็ด่า
ไปกันได้
เหรอ
ให้ผู้ใหญ่มาเคลียร์
ไม่ต้องปิดให้ปิด
ผมว่า
มึงถามนี่จับข้อหาไหม พี่ลุงพี่ครับ
นี่ครับ
และ อันนี้จับข้อหา
ก็ยังไงก็ไปบอกนั่นแหละก็ทุกอย่างเลยรถเรามีอะไรบ้างอ่ะภาษีก็ไม่ต่อใบขับขี่ก็ไม่มีท่อกระดังนะ
แต่นี่มันไม่ได้ตั้งด่าน
เดี๋ยวไปเอาที่
อันนี้ไม่
เองไปนั่นละกันเองจะไปยังไงก็บอกตั้งด่านหรืออะไรก็ไป
ไม่ได้ตั้งอยู่หน้าบ้าน
อันนี้ผมขี่มาธรรมดา
รถมึงแต่งอะไรไว้ไง
แค่ถอ
ไปเสียค่าปรับแล้วแค่นั้นแหละ
ไม่ทำมัน เดี๋ยวก็เอาออกเองนี่บอกไม่ถูก ไม่เอา
แต่เจอข้างทางกับจับนี้ตาย
ไม่มีด่านไม่มีอะไรจับได้หมด
พี่ครับพี่ครับ แล้วงี้ตามไปเคลียร์เลยได้ไหมครับ
ได้ตามที่โรงพัก
ครับผม
นี่ไปเก็บก็
ฮะ เออ ไม่ได้ทำอะไรผิดจะทำอะไร แล้วแต่ที่สบายใจ
เอาอีกไหมล่ะ
นะ
ไม่ตั้งด่านนะมายึดรถสบายใจไหม
สบายใจดี
ถ้าได้กูหาย
ถ่ายรูปเห็นรถเยอะไงถ่ายรูปไหน